สูงหรอก
อ่ะมันจะดับ <laughs> เรื่องเรื่องมัน
มันจะดับก็เลียครับ
เออใช่
มันทั้งฮีท
auto clutch
ไม่ต้องต้องต้องฝึก
สี่ร้อยเหรียญ
ฝึกแบบว่าไม่ต้องเล่นคลัตช์
โอ้ไม่ต้องใช้เลย
แต่มันยกแล้วบื้ออ่ะมันมันไม่ได้ครับ
auto clutch นี่
ไม่แล้วอย่างลงเขาเนี่ยเราต้องเราต้องแม่นเกียร์
เหมือนออโต้เลยสบายเลย
คือ
ไม่ต้องเลียเลยล้อไม่ฟรีเลย
ลงไม่กลัวพี่
ทำให้ร่างกาย
ลงผมไม่เป็นไรแต่ถ้าขึ้นเนี่ย
ขึ้นขึ้นก็เป็นบางจังหวะเนี่ยเราเราเราไม่ต้องให้รอบมันสูง
เมื่อยนิ้ว
จังหวะนะอันเนี้ยเราต้องรู้กำลังรถว่าเฮ้ยเนินหินเนี่ยเราต้องใช้กำลังหน่อยแล้วเราแต่เราไปใกล้ๆแล้วเราค่อยไม่ใช่แบบเตรียมเตรียมเตรียมไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอกมันเยอะ
อย่างต้นงิ้วเนี่ยผมไปตึ๊ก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 
ตอนนี้ใช้ตัดตอดเอา
มือมือมันไปเองเลยใส่เกียร์สอง
ไม่ต้องรอบสูงหรอก
ลองรูดไปที่ลองรูดไป
เออไม่ต้องรอบเยอะ
นิ้วเกียร์สองพอแล้วนะ
ง่ายๆ
เลี้ยงเลี้ยงรอบให้มันได้ให้รอบมันตกเยอะ
เออก็ขึ้นเราต้องเลี้ยงรอบแต่ว่าไม่ใช่ปาดปาดปาดมันมันมากไป
แต่แต่คลัตช์พี่มันสูงไปพี่คือแต่นิดเดียวก็คือคลัตช์เลย
ไม่ดีนะ
ฮะ
พี่ชอบอย่างนั้น
โอ้แต่นิดเดียวไปเลยครับพี่
ก็ให้มันกำลังดีอ่ะให้มันแบบ
แล้วแต่คนชอบนะ
แล้วให้มันกำลังดี
แล้วแต่ใครชอบแบบไหน
จิ้มจิ้มนี่ก็มากไปก็เอาลงมาอีก
ผมหย่อนไว้ขนาดนี้เลยนะ
ระดับสัก
มันมันมันใช้รอบสูง
สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วมันจะฮีท
อืมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราจับ
ของเราขี่เราไม่ได้แปลนกันไว้ก่อนว่าจะไปขี่ทางยาวทางหิน
ขึ้น
แล้วก็ปรับแต่งรถไม่ได้หรือว่าพี่
ไม่เป็นไร
วัดเลยมึงคัดสูงคัดต่ำมึงอัด
นั่นแหละมันอยู่
สองจังหวะสี่ว่า
ว่าถ้าเกิดเราเราใช้รอบสูงเยอะๆนานๆเรื่อยๆมันก็ฮีทแต่ถ้าเกิดเราใช้รอบไม่สูงมันก็ไม่ฮีทหรอก
มันไม่ดับหรอกถ้ารอบมันไม่ตกไม่เยอะอ่าพยายามประคองรอบรอบเครื่อง
พยายามจะไม่ใส่เกียร์หนึ่งไง
ไม่ต้องโอ้โหไม่ต้องใส่หรอกเกียร์หนึ่งไง
มันกระแทกไปงงพี่
หนึ่งไม่ไม่
ลืม
ต้องใส่หรอก
แทกบอกไอ้เหี้ยอยู่หนึ่งว่างัดขึ้น
แม่งเกียร์ไวจะเป็น ดับเบิลยู อาร์ เลยเนาะปุ๊บวุบเกียร์แม่งไปต่ำแล้วปุ๊บเกียร์ไปหมดแล้วเงี้ยโอ้โหขี่ ดับเบิลยู อาร์ นี่งงแป๊บเดียวเกียร์หมดแล้วอะไรวะ
ดึงเยอะแรงแล้วมันดึงเยอะ
ผมผมขับต้นงิ้วในเกียร์หนึ่งไม่ได้เลยเสียคนเลย
มันเป็นไง
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้พี่มัน
หนักเกิน
รอบมันมาเร็ว
พอแล้วก็ลงสอง
มันเยอะเกิน
ออกตัว
มันก็อยู่ที่สเตอร์เราอีกอ่ะ
ออกตัวผมก็ใส่เกียร์สอง